สวัสดีครับ สวัสดีสายๆวัน อังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้การเมืองไทยก็ยังต้องติดตามกันอย่าง อย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะคอการเมืองนะครับ ก็ช่วยกันลุ้นๆเนาะ อืม อยากให้อะไร มัน เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ก็ เอาใจช่วย ทุกฝ่าย ช่วยกันประคับประคองเนาะ ประคับประคองบ้านเมืองให้ ก้าวผ่าน ก้าวข้าม ความขัดแย้งทุกอย่างนะครับ ไม่อยากให้มีความวุ่นวาย เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเนาะ อืม บอบช้ำมาตั้งแต่โรค โรคระบาดโควิด หลายปีดีดักนะครับ พอ เริ่มมีความหวังก็คือ พวกโรคระบาดก็หายเนาะ ก็มีการเลือกตั้งใหม่ ก็ คิดว่า เออ อะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่าผ่านมาร่วมสองเดือน สองเดือนกว่าแล้ว ก็ ยังไม่ขยับไปไหนสักที ก็ยังติด ติด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ติดกับดักข้อกฎหมายเนาะ ติด ติดข้อกฎหมายเนาะ อืม ก็ ก็ ที่ว่าในการโหวตนายก ต้องเลย สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนะครับ ก็เลยจนแล้วจนรอดนะครับ พรรคที่ว่าเคย จับมือร่วมกันเนาะ แปดพรรคก็ ก็ไม่ได้นะครับ ครั้งแรกก็ไม่ได้ ได้แค่ สามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสี่ หรือ สามร้อยสิบสอง มั้ง อืม ก็ ฝ่ายที่เห็นต่างเขาก็ มีเหตุผลเขานะครับ ก็ ก็ แล้วก็เหตุผลหลายๆอย่างก็ ทางด้านพวกนักวิชาการเนาะ พวก ผู้มีความรู้ ในบ้านในเมืองเขาก็ออกมาท้วงติงทักท้วงแนะนำอะไรเงี้ย ให้ข้อคิด อืม กับหลายๆฝ่ายเนาะ คือบุคคลเหล่านี้ก็คือคงต้องการอยากให้บ้านเมืองเรา สงบสุขแหละ อืม อยากให้อะไรๆมัน ผ่านไปด้วยดีนะครับ มีโหวตนายกได้ตามระบอบประชาธิปไตยเนาะ เสียงข้างมากอะไรเงี้ย รวบรวม จริงๆสมัยก่อนมันได้แล้วเนาะ แต่ว่าพอมา เอ่อ กฎหมายรัฐธรรมนูญ เอ่อ ปี หกสิบ นี่ก็มันก็ มันมาติดล็อกตรงนี้นะครับ ที่ว่าให้อำนาจ เอ่อ สว โหวตได้นะครับ สองร้อยห้าสิบ เสียงนะครับ ก็ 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 เหมือนว่าตรงนี้เขา เขาแบบว่าบัญญัติไว้ เป็นการ เขาเรียกอะไรอะ หาทางออกให้กับ วิกฤตหรือ หรือว่า ที่มันออกไม่ได้อะเนาะ อืม เขาก็เลย บัญญัติข้อนี้ไว้นะครับ ก็ แต่ทีนี้พอมา เหตุการณ์อยู่ในช่วงที่ว่า ปกติของบ้านเมืองเนาะ เข้าสู่ยุคการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยเบ่งบานอะไร คนมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเยอะแยะมากนะครับ เป็นประวัติการณ์นะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ สามสิบ สามสิบกว่าล้านเสียงเนาะ เยอะ เยอะมากนะครับ เป็นประวัติการณ์นะครับ ก็ อันนี้เหมือนกับว่ามันเข้าสู่ภาวะปกติในระบอบของมันนะครับ ก็ จริงๆถามว่า ยังจำเป็นไหม กับเสียง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ของ ของสวนะครับ ก็ ความเห็นส่วนตัวนะก็ ไม่น่าจำเป็นแล้ว เพราะว่าบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติแล้วมัน มันไม่เหมือนช่วงเวลาวิกฤตอย่างที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะครับ เขาถึงบัญญัติไว้นะครับ อืม ให้อำนาจสวนะครับ แต่นี้มันช่วงนี้มัน มันเป็นช่วงปกติแล้วก็ จริงๆไม่อยากให้ เอ่อ ไปรบกวนบรรดาท่านสว ก็น่าจะเป็นเรื่องของสสนะครับ ที่ได้รับการ คัดเลือกจากประชาชนนะครับ การลงคะแนนเสียง การลงคะแนนเสียงนะครับ ก็ แต่ก็จนแล้วจนรอดนะครับ เพราะว่าทำไงได้เนาะ บ้านเมืองเราก็ต้องยึดถือตามหลักกฎหมายนะครับ อืม ในเมื่อกฎหมายเขาบัญญัติไว้อย่างนี้ก็ต้อง ก็ต้องทำตามนี้นะครับ จนกว่า นั่นแหละ จนกว่าอายุสวจะครบ ครบวาระเนาะ อีกปีหนึ่งมั้ง เกือบเกือบปีเนาะ นั่นแหละ เสียงบางส่วนก็บอก เอ้า ก็ในเมื่อโหวตไม่ได้ก็ลากยาวไปอีกสิบ อีกสิบกว่าเดือน สิบเอ็ดเดือนนะครับ ก็รอจนสวหมดวาระ ก็ ก็คือเหมือนกับว่าปลดล็อกตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะกลับมาใช้ แบบเดิมได้ ก็คือสส รวบรวม แต่ละพรรครวบรวม ก็ได้เกิน เอ่อกึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะตั้งรัฐบาลได้โหวตนายกจะตั้งรัฐบาลได้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ติดตรงนี้นะครับ ก็ <sighs> อึดอัดเนาะ หลายๆฝ่ายก็ อยากจะให้ใช้ ให้ใช้ความอดทน <chuckles> ความอดทนอดกลั้นนะครับ เห็นข่าวพวกเด็กๆเยาวชนเนาะ ก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้น <chuckles> เห็นเขาไปสร้างความวุ่นวายเนาะ ก็จริงๆหน้าที่ของเด็กก็คือ จริงๆต้องไปเรียนหนังสือนะครับ เรียนหนังสือตั้งใจเล่าเรียนนะครับ ถ้าคุณสนใจการเมืองใช่ไหม เรียนรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์อะไร การเมืองการปกครองอะไรเงี้ย อืม เรียนนิติศาสตร์กฎหมายเงี้ย ก็ ตั้งใจเรียนเข้านะครับ วันหน้าจบมานะครับ ก็สามารถที่จะ มาดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้เต็มที่นะครับ แต่ตอนนี้เรายังเป็นเด็กเยาวชนเนาะ บางทีไปโดนข้อหงข้อหาอะไรก็จะหมดอนาคตนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ แล้วก็สงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ สงสารสงสารนะครับ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับ เรา เราก็เป็นพ่อคนเนาะ เราก็รู้นะครับ แต่เด็กบางทีก็ บางทีก็อาจจะถูก อาจจะถูกผู้ใหญ่บางกลุ่มแบบว่าปั่นแบบว่ายุยงอะไรเงี้ย ให้ท้ายอะไรเงี้ย อืม ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ แล้วก็เราก็เป็นห่วงครับ เป็นห่วงแหละ เป็นห่วงเด็กเยาวชน ถามว่า ที่เขาทำตามอุดมการณ์น่ะ มันถูก ถูกต้องไหม ก็ถูกต้องตามอุดมการณ์เขานะครับ ก็ อืม แต่มันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่น่าจะใช่เวลาของพวกเขาที่จะมาทำอย่างนี้นะครับ ก็ ก็เป็นห่วง เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงมาก เออ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นพวก พรรคร่วมที่จับมือเนาะ แปด พรรคก็ ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่า เอ่อ เพิ่มบทบาทให้กับพรรคอันดับสอง เสียงอันดับสอง คือเพื่อไทยนะครับ พรรคเพื่อไทยก็กำลังเดินเกมแบบว่าประสานหลายๆฝ่ายเนาะ เออ ไปพูดคุยไปเจรจา เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ข่าวก็คือข่าวนะครับ แต่ว่าความจริงก็คือความจริงจากคนที่เขาไปแบบว่าพูดคุยกันนะครับ เราก็ต้องพูดถึงก็ต้องให้เกียรติกันเนาะ เออ บางทีข่าวออกมาไวเกิน คนก็แห่กันรุมเลยอะไรเงี้ย ก็บางอย่างก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาเนาะ อืม ก็น่าเห็นใจทุกฝ่ายนะครับ ก็มันอึดอัดมาก มันกลับกลายเป็นว่าเป็นสถานการณ์ที่อึดอัดนะครับ อึดอัดมากมากๆนะครับ ก็อยากจะให้แบบว่าจบลงด้วยดีเนาะ อืม ไม่อยากให้มีความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยเนาะ ทุกฝ่ายนะครับ ทั้งเด็กเยาวชน ก็ไม่อยากให้ไปทำอะไรที่มันรุนแรงนะครับ เพราะมันจะเสียอนาคต <laughs> สงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ อุตส่าห์เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่แบเบาะนะครับ สงสารสงสารนะครับ อืม ก็ ก็ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนาะ ก็อยากจะให้ เออ ปฏิบัติตัวแบบว่าทำอะไรให้เป็นเสาหลักให้กับคนรุ่นหลังได้ยึดถือ แล้วก็ให้เขากล่าวยกย่องสรรเสริญในวันข้างหน้าในคุณงามความดีของพวกท่านนะครับ ที่ฝากไว้ให้กับแผ่นดินนะครับ ก็แผ่นดินไทยก็ยังอยู่นะครับ ประเทศไทยเราก็ยังตั้งอยู่อย่างเนี้ยครับ ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของโลกนะครับ ใครเอาไปไหนไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าคนไทยเราแหละต้องสมัครสมานสามัคคี ร่วม แรงร่วมใจกันนะครับ ก้าวผ่านตรงนี้ให้ ไปให้ได้กันยังไงก็เอาใจช่วยทุกฝ่ายเนาะก็ ลุ้นๆกันนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะได้โหวต นายกรอบสามหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อทางผู้มีคนร้องไป ที่ผู้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนาะ ก็ก็ กรณีที่รัฐสภานะครับหรือว่าใช้อำนาจหน้าที่ที่ว่านั่นนะ ระหว่างข้อบังคับ ของการประชุม ใหญ่กว่า ที่บัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยเขาก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับว่า ทางรัฐสภาเนี่ย แบบว่าวินิจฉัยกันผิดไหมทำผิดไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการ พักการโหวตก่อนหยุด สั่งให้หยุดการโหวตโดยชะลอนะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับหรือยังยังไงไม่รู้เรา เราก็คอยดูกันต่อไปเนาะยังไงไม่รู้ครับก็ยังไงก็ใจช่วยทุกฝ่ายนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพกันเนอะ